สวัสดีครับ มาพอกันนึกเก่าครับนะ มาเลี้ยงครับมาเลี้ยงช่วงนี้มาเลี้ยงนะเอาถังมาด้วยครับนะ นี่สาธพอล้วนนะข้างทาง ไถไปหมดแล้วถังมาด้วยแต่มือนี้เพิ่นมาทางนี้ครับเนาะ มาทางนี้พอดีเขาสูบสาสูบสางนี่ครับเห็นน้ำในหน้าปะครับนี่ ก็พอดีครับเลยก็เลยเออ สิบ่ได้ตักหรอกมั้งครับมื้อนี้เนาะมาแต่ทุ่งใหญ่ทุ่งทำเล อาจจะบ่ได้เอาน้ำให้กินแต่เพิ่นย่างมานี่เฮาก็มาครับบ่เป็นหยัง มาเรื่อยๆครับเนาะนี่ควาย สูบบ่อขึ้นมานะมีงัวหน่อยถ้าพอพันครับสามตัว สามหรือสี่นั้นนอนอยู่นั่นครับนะอยู่กับฝูงควายนี่ มันมีน้ำนอนเสร็จแล้ว อาจจะโยกเยกโยกเยกเนี่ยครับนะ ส่วนนี้มา เที่ยงแล้วครับนะเที่ยงกว่าแล้วล่ะ เที่ยงกว่าละ จะเข้าสู่บ่ายโมงแล้วมั้งเนาะ นอนกันเจ้า มีบนกินบนนอนครับนะ อีเปรียบเลย ไหนยืนดูยืนดูไทยมุงลุก กูไปกันหน่อยนะเพิ่นว่ากวนเพิ่นเพิ่นนอนอยู่ นอนเซล เนาะ งัวหน่อยสามตัวครับพอพันนะครับนะ สี่ตัวก็อยู่ห่มใหม่ตัวหนึ่งพอพันเลยบ่ไปน้ำแม่ บ่ไปน้ำแม่ ก็อยู่นี่ บรรยากาศ <laughs> เออสะดวกสบาย มีน้ำให้นอน นอนไป แล้วมีฟ้าไปในทางอะไรอะไรมัน ไถกันหมดแล้วครับพี่ท่านนี่ก็ไถแล้วน้องหยาแพก ไถเกียงตับ ไถหมดเลย เดี๋ยวในขั้นหน้าครับนะ ปกติก็ปล่อยนะครับนะแต่ว่าช่วงนี้มันมีปัญหาเรื่อง ไรงัวไรควายแน่แล้วก็ เอ่อ กลับไปกลับมาอันปล่อยก็ไปไกล มีแม่ ท้องแก่นำนะสำหรับ ปุ่นโฮมตามมาเบิ่งก็น้ำกินแต่มาโซนมีน้ำก็ได้กินโซนบ่มีน้ำก็บ่ได้กินครับนะจังไปยังที่ลงคลิปไปเพิ่นไปหากินทางพูนก็มีแต่สาสางสั้นมาเนี่ยมันก็บ่ลงกินนะครับนะแต่มาทางนี้ก็โซนนี้มีน้ำอยู่ นะ มานี่ มีปัญหาครับนะโอ้มาล้อมสระครับเนี่ย เอ้ย เอ้ย มานะ มา เห็นงูหน่อยสิบไหลเข้าฝูงครับแม่เขาบ่อยู่ครับนะ เอ๊ะ เอ๊ะ สิไปไล่มันนึกว่าเป็น งัวแตกฝูงมันจะไปไล่มาเข้าฝูงครับนะ นี่ ชานี่ ควายลงหลายล้อมแล้วไปสิไปใส่นอกมานี่เนาะ ตามไปดูตามไปดูดูไปตาม ไปเรื่อยๆครับนะมันมันกินหลายกับเป็นสี่ครับนะมันปล่อยเศร้าก็ไปไกลไปโน่นครับนู่น ปล่อยสายกับแนวนี้แหละครับนะมาเลี้ยงสี่กับแนวนี้ ล้อมสางครับ ออกไปหน่อย แม่ติ๊กไม่ได้ขึ้นมานะแม่ติ๊กเลี้ยงเลาะเลาะบ้านนะครับนะมันมีสวนเลี้ยงอยู่เลาะบ้านไม่ได้ขึ้นมาโซนนี้ ในโซนนี้สิพอมีกินอยู่ครับโซนนี้ มีน้ำมีหยังอยู่ในนาสิล่ะ ก็ลงได้ครับทุ่งใหญ่ ส่วนมากจะเป็นควายนะครับมาจองอยู่บริเวณนี้ กินยังก็กินไปแห้งๆอย่างนี้แหละครับนะตามสภาพ ช่วงนี้ตามสภาพครับนะกินยังก็กินไปใบไม้ใบกระถินนะลงนะสองเด็ก สองเด็กว่าปลาเดินไกลนะวันนี้ เออกินไปเป็นยังนี่ ยางว่าจะซื้อ ส่งยานคือ อืม เขียวอยู่ซ้ำนี่ครับนะ แต่ว่างัวควายมาลงนี่ตลอดครับเพราะว่ามันมีวันไปแล้ว มาอยู่แถวนี้ละนี่ ไปก็ได้บ้าง กินกับบ่กินเนี่ยมันลีลาอีก ไอ้แดง จะกินไปนี่นะครับนี่ กินน้ำหนองใหญ่ เนาะ นั่นแหละพอแทงพอวินอยู่นี่นะ คนก็สิไปอยู่พี่แล้วครับนะ ส่วนงัวก็อยู่โซนๆนี่แหละครับนะ มาโซนนี้แหละงัวก็ได้ เป็นนี่แหละครับพอได้กินครับนะอ่า พอแทงพอไหม้อยู่แถวนี้แหละ พอวินนี่แหละนะ ถ้าได้ไถครับโซนนี้พอกินได้อยู่ ช่วงแรกๆก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงอ่า โซนนั้นลูกเขาเนาะ เขาก็ขอช่วงนี้จะเป็นกขอครับนะกขอหลาย ช่วงปล่อยไล่ทุ่งใหม่ๆนะครับมาเลี้ยงใหม่ๆแต่ตอนนี้ก็ เขาแล้งแล้วครับเนาะ สิว่าแล้งก็แล้งครับเพราะว่าตั้งแต่แต่ปีใหม่มานะครับเนาะตั้งแต่เกี่ยวข้าวมาบ่ทันได้มีฝนลงเลยจักรอบหนึ่งเลยครับเนาะบ่ทันมีเลย สักครั้งหนึ่งหญ้าก็ตายหมดบาดนี้ ทันได้ขึ้นเลยน้ำหมอกก็บ่มีบัด ร้อนแรงแล้วก็ แล้วก็ ร้อนแรงแล้วก็ ไถเร็วนะครับเนาะไถหุดเร็ว เอ้าคลิปเดียวพอส่ำนี้ครับเนาะSanMinifarm ก็จะไปพักอยู่ฮ่มไม้พุ่นละขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ